คูช้ชมครับไปที่บุรีรัมนะครับมีกรณีของลูกสาวคนหนึ่งนะฮะเธอบอกว่าเธอเองเนี่ยบอกเลยว่าเธอเป็นลูกสาวของพันลงุงเธอว่างันนะฮะเธอร้องขอความเป็นธรรมให้กับพ่อเธอครับเพราะพ่อเธอเองเนี่ยนะฮะคือทํางานอยู่ในโรงเรียนแห่งนี้สิบกว่าปีแล้วครับแต่สิบกว่าปีนี้นะฮะเหมือนคุณพ่อเองเนี่ยเรียกว่าต้องทนขมขื่นหัวใจอยู่ตลอดเวลาถามว่าเพราะอะไรนะพ่อเนี่ยทำหน้าที่หลายหลากหลายหน้าที่ขับรถส่งนักเรียนก็ขับ ค่ะนะฮะคือคอยซ่อมบำรุงรถต่างๆนานาพ่อก็ทำเป็นพันลงก็ต้องมีหน้าที่อื่นๆอีกใช่ไหมพี่หมวย m. คุณพ่อทําหลายอย่างเลยค่ะแล้วแต่ว่าได้รับมอบหมายอะไรเนี่ยครับคุณผู้ชมครับแต่ปรากฏว่าโรงเรียนเองเนี่ยนะฮะคือกับไม่เห็นคุณค่าเพราะอะไรคุณผู้ชมครับคือบางทีเนี่ยรถเสียบางทีรถพังไม่ได้ขับกลับถูกพออโรงเรียนเนี่ยนะฮะหักเงินเดือนแล้วเอาไปเป็นค่าซ่อมรถ โอ้โหแล้วมันหลายมือนะคะโอ้โห<อ>มันได้เลยเนี่ยมันเจ็บปวดหัวใจคุณผู้ชมครับคือเรื่องนี้เนี่ยนะฮะเพจดากดังเดี๋ยวจัดให้รีเดินรีเทิร์นพาร์ทเจ็ดนะครับเขาโพสต์เรื่องราวครับที่ลูกสาวของพันโรงเรียนแห่งหนึ่งครับในจังหวัดบุรีรัมย์ส่งเรื่องราวไปร้องเรียนนะครับบอกว่าพ่อเนี่ยทํางานเป็นพันโรงจะเข้าปีที่สิบแล้วนะตลอดระยะเวลาในการทํางานโรงเรียนเนี่ยให้พ่อเนี่ยขับรถรับส่งนักเรียนด้วยซึ่งเป็นรถของโรงเรียนเองนั่นแหละ อา,อายุการใช้งานเนี่ยนะฮะน่าจะเกิน30ปีแล้วพ่อเนี่ยไม่เคยบกพร่องในหน้าที่เลยพ่อดูแลทุกส่วนของโรงเรียนนะครับแม้กระทั่งเลิกงานหรือพักกินข้าวพ่อก็ไม่ได้พักถ้ามีคนโทรมาเรียกขอให้ไปซ่อมนั่นให้ไปทํานี่หน่อยพ่อไม่เคยปฏิเสธพ่อไม่เคยบน่นพ่อวางช้อนวางจานแล้วไปช่วยเขาทันทีแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็มีเรื่องเกิดขึ้นนะฮะด้วยความที่รถโรงเรียนเนี่ย มันมีอายุการใช้งานมันนานพอสมควรมันก็สึกหลอไปตามการเวลาเครื่องยนต์นั้นสึกหลอน้ํามันเครื่องหมดเครื่องน็อกบางครั้งขับรถไปส่งนักเรียนมีน้ํามันหมดกลางทางนี่ก็มีเหมือนกันปัญหาเนี่ยมันเกิดซ้ำซากพ่อพยายามแจ้งเรื่องนี้ไปที่โรงเรียนแล้วขอเบอิกเงินมาซ่อมแซมหลายต่อหลายครั้งแต่โรงเรียนไม่เคยสนใจเลยปล่อยให้พังอยู่อย่างนั้นแหละแล้วก็มาโยนว่าเป็นความผิดของแกน่ะแหละ ที่ขับรถและไม่ดูแลคือพูดง่ายๆคุณผู้ชมครับโยนให้พ่อเธอละฮะคุณผู้ชมโดยใช้พ่อนั้นชดใช้ค่าซ่อมรถทั้งหมดคนเดียวเป็นเงินเท่าไหร่คุณผู้ชมฮะสองหมื่นห้าสองหมื่นห้านะครับตัวพ่อเธอเองเนี่ยพยายามคุยกับโรงเรียนเนี่ยหลายต่อหลายครั้งแต่ปรากฏว่าไม่ยอมฟังเหตุผลเลยครับโรงเรียนพ่อเนี่ยจะเอาเงินที่ไหนไปชดใช้ให้เงินเดือนของพ่อเนี่ยเก้าพันห้าร้อยบาทครับไหนจะภาระต่างๆอีกมากมาย โรงเรียนเนี่ยจะขอหักเงินเดือนเดือนละห้าพันแล้วเอาไปซ่อมรถจนกว่าจะหมดสุดท้ายพ่อตัดสินใจเขียนใบลาออกนะฮะคุณผู้ชมครับเขียนใบลาออกเลยก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเงินเดือนงวดสุดท้ายก็คงจะถูกหักหมดเหมือนกันเธออยากขอความเป็นธรรมให้กับพ่อครับทําไมพ่อเธอเองเนี่ยต้องมาชดใช้เรื่องราวแบบนี้ด้วยทั้งที่รถเนี่ยมันเป็นทรัพย์สินของโรงเรียนแล้วพ่อก็ไม่ได้มีหน้าที่ที่เป็นคนขับรถพ่อเป็นพันโลง แต่โรงเรียนเนี่ยใชใ้พ่อขับรถพ่อก็ขับให้รถเสียจะมาหักเงินเดือนพ่อแล้วไปซ่อมรถของของโรงเรียนเนี่ยมันไม่แฟร์มันไม่มีทํากับพ่อหนูเลยทําไมไม่เอางบประมาณของโรงเรียน,นยมาซ่อมบํารุงเอาโอ้โหปว <c oughs> ดหัวใจจริงๆุผู้ชมผู้สื่อข่าวครับุผู้ชมครับมีโอกาสไปคุยก,กับทางฝั่งของคุณลุงพันล,ลงท่านนี้ครับคุณลุงชื่อว่านายกิษณนะหรือพี่หนึ่งเล็กพี่หนึ่งละกันเพราะว่าอายุ51าสเดี๋ยวพอไปเรียกลุงกายเป็นว่าออาไอ้หนุ่ม อายุก็ามากก่าเขานะอเอาเรียกพี่หนึ่งลวกันพี่หนึ่งอายุ51ปีนะครับเป็นชาวอำเภอนาโพครับอยู่ที่บุรีรัมย์พี่หนึ่งเล่าให้ฟังฮะคือพ่อแล้วกันเล่าให้ฟังบอกว่าคือตอนเองนั้นเป็นนักการพันโรงมาได้ประมาณสักสิปีแล้วได้ยรับค่าตอบแทนเนี่ยนะเดือนละหนึ่งบาทในช่วงหลังพอโรองเรียนเนี่ยให้มีคนขับรถรับส่งนักเรียนด้วยโดยใช้รถของโรงเรียนนะครับเป็นรถกระบะโตโยต้ารุ่นฮีโร่ติดคอกทําเป็นล็อกสองแถวรถคันนี้มันรุ่นเก่าแล้วอายุจนถึงตอนนี้ ใช้มากี่ปีรู้ไหมคุณผู้ชม37ปีนานมากอะค่ะ37ปีมันมีข้อเสียหลายอย่างเลยครับโดยเฉพาะเครื่องยนต์นั้นมันสุดโสมเหลือเกินมันต้องคอยเติมน้ำมันเครื่องทุกวันเลยเนื่องจากเครื่องยนต์เนี่ยมันหลวมแล้วก่อนเกิดเหตุนะผมลาง,งานสองวันก็คือ1กับสองกรกฎาคมเพราะต้องไปทำธุระที่กรุงเทพทราบภายหลังบอกว่านายปัญญาปักกาโตนะฮะ เป็นรองประหลัดเทศบาลตำบลน,นาโพซึ่งเป็นรักษาการประหลัดเทศบาลและเป็นรักษาการผอโรงเรียนด้วยเป็นคนขับรถส่งนักเรียนเองหลังกลับมาทํางานในปัญญาเรียกไปพบพร้อมก็บอกว่ารถรับส่งนักเรียนเนี่ยเครื่องมันพังต้องเอาไปซ่อมนะโดยจะให้ผมเนี่ยเป็นคนรับผิดชอบค่าซ่อมทั้งหมดกระทั <S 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 ่งบินค่าซ่อมออกมายอดรวมทั้งหมด24ง0 0พกับ600บาท ในปัญญาก็เลยเรียกผมไปคุยให้ผมเนี่ยรับผิดชอบค่าซ่อมรถทั้งหมดตอนนั้นเนี่ยผมอึ้งมากนะฮะเพราะผมเนี่ยเป็นแค่พันโลงแล้วให้ผมไปขับรถผมก็ยอมล่าสุดเงินเดือนสิ้นเดือนนี้นอกจากถูกหักค่าประกันสังคม500ร้ยบาทผมก็เหลือเงิน9500ร้อบาทต่อเดือนผมต้องถูกหักไปเป็นค่าซ่อมรถทั้งหมดอีกด้วยแล้วยังถูกตามจี้เอาเงินส่วนที่เหลือค่าซ่อมอีกหมื่นห้ามันไม่แฟร์กับผมเลย ผมตัดสินใจเขียนใบลาออกแล้วลูกสาวเนี่ยเอาเรื่องนี้ไปโพสต์ขอความช่วยเหลือจากนั้นนายปัญญานะครับก็เลยเรียกผมเนี่ยเข้าไปคุยโดยบอกว่าเอางี้กลับมาทํางานต่อแล้วกันแต่ต้องหักส่วนที่ค้างจ่ายนะค่าสมอีกหมื่นห้าเดี๋ยวจากหักเงินเดือนแล้วกันเดือละสามพันทั้งหมด5เดือนเดี๋ยวจะจบจบกันไปนี่ครับซึ่งที่จริงแล้วแกบอกเลยฮะบ,บอกว่าแกเป็นพันโลงแต่เมื่อผูก้กำกับชาเนี่ยให้ผมไปขับรถผมก็ทําตาม แต่การให้ผมมาจ่ายค่าซ่อมรถมันไม่ยุติธรรมกับผมเพราะรถเนี่ยมันเก่าแล้ว30กว่าปีะนะสามสิบเจ็ดปีมันต้องเติมน้ํามันเครื่องทุกวันเพื่อหล่อเลี้ยงให้วิ่งได้ในแต่ละวันไอสาเหตุที่รถพังเพราะคนที่มาขับรถแทนเนี่ยไม่เติมน้ํามันเครื่องก็คือคุณปัญญาก <ปะ S 2> ็คือคุณปัญญาเขาว่ายอย่างนั้นคืเคอเราไม่ได้กล่าวโทษท่านนะ,ะแต่หมายความว่าทางฝั่งของ พี่พันลงเนี่ยคือพี่หนึ่งเนี่ยเขาบอกมาว่าวันนั้นเขาลางานแล้วคุณปัญญาไปขับแทนทแล้วเขาบอกว่าคนมาขับรถแทนไม่เติมน้ำมันเครื่องมันก็เลยพังเนี่ยนะครับคือรถเนี่ยมันจะพังเหมือนเดิมนั่นแหละถ่าไม่เติมน้ำมันเครื่องเพราะรถมันอยู่ในสภาพที่เก่าระยะสุดท้ายแล้วเอาลองฟังเสียงทางพี่หนึ่งหน่อยครับที่ท่าตัดสินจใจเรา ยังไงมันเหมือนกับทําความดีมาสิบปีสิปนะีมันไม่มีความดีเลยหรือไงเราก็ไม่ใช่ว่าทำอะไรเสียหายแล้วการขับรถเนี่ยผมไม่ใช่เป็นพนักงานขับรถด,ด้วยเหตุเกิดมาแล้วนัาจหาทางแก้ไขก็คือว่าเออมาช่วยกันนี่มผมก็เงินเดือนอยู่แค่นี้เก้าันหครอบครัวผมก็มีมีรับชอบดีะค่าบ้านคักกันเยอะเออบอกเดือนละพันสอันก็ยังพอผู้ไหวพอ พอพูดไปแล้วเขาก็ไม่ได้ผมไปถามตามช่างเขามาว่าถ้าไปยกเครื่องใหม่ยังไม่ถึง2 0 0 0มืนเลยเครื่องรุ่นนี้แต่นี่รวมกันแล้วอะค่าซ่อมเกือบแปดหมื่นแต่ทางเทศบาลน่ะเขาออกอยู่ประมาณ3 0ม0 0ื่นกว่าบาทแต่ไม่รู้ว่าคิดบวกค่าอะไรบ้างนะครับเนี่ยมันตกเนี่ยครับผู้ชมครับขณะที่ภรรยาของพี่หนึ่งบอกนะคะบอกว่าทบอตัวเจ็บปวดที่ถูกทําแบบนี้เงินเดือนของสามีถูกหักไปทั้งหมดอะคะ่ะแต่ท่อตัวก็มีภาระที่ต้อง ใช้จ่ายประจําเดือนไปกู้นอกระบบมาเพื่อให้อยู่ได้ส่วนหนึ่งจริงๆแล้วถ้าถามทางภรรยาลึกๆก็คืออยากจะให้สามีกลับไปทํางานเป็นพานโลงนะคะคือแม้ว่าจะต้องกลับไปต้องถูกหักเดือนละ3ามพันอีก5เดือนจนทบ1 5ื่นทางภรรยาใจจริงเนี่ยอยากให้ไปแต่ว่าลูกสาวไม่ยอมเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับพ่อพ่อไม่ได้รับความยุติธรรมฟังเสียงภรรยาคุณสุภรักษ์ค่ะออคือเงินเดือนไม่ได้รับเลยเพราะว่าเงินเดือนเก้าพ ทังหมดเลยใช้จ่ายลูกก็เรียนมวนรถก็ไม่ได้ส่งแล้ววันนี้ต้องกู้อลไรวันตอนแรกเข้าไปคุยหลายรอบแต่เขาบอกว่าต้องรับผิดชอบเพราะว่าเป็นก็ต้องดูแล,ลรถคือเขาพูดคล้ายๆว่าไม่ดูแลรถ ตอนแรกพี่ก็ไปคุยทีนี้ขอขอเยอะสามพันใช่ไหมคะตอนแรกกตที่ยังไม่ลาออกก่อนเงินเดือนที่จะออกทีนี้เขาบอกว่าไม่ได้ต้องหักห้าพันห้าพันก็ไม่รู้ว่าทางร้านจะเอารอเปล่าไม่ฟังอะไรทั้งนั้นเลยที่จะหักเดือนละห้าพันอย่างเดียวน้อยใจทั้งมโหก็เลยเขียนใบลาออกเมกสุกพอเย็นวันสุกรู้ว่าเงินเดือนไม่เข้าเงินเดือนออกแล้วเพรโดนพอโดนหักพอโดนหักไปหมดเลยเขาก็เลยโทรไปหารองผดก็เลยตกลงกันว่าให้่อนอีกเดือนละสามพันห้าเดือน อันนี้คือเมียของทางพี่หนึ่งเขานะครับคือเขาก็ยืนยันในมุมของนี้ถูกไหมครัว่าตัวเขาเองเนี่ยได้มีการโทรศัพท์ไปมีการหักจริงต่างนานาแต่ล่าสุดอีกมุมหนึ่งครับต้องปังสองมุมนะฮะอีกมุมหนึ่งเนี่ยนะครับคือทางผู้สื่อข่าวเองครับไปคุยกับทางรักษาการผอโรงเรียนนี้เลยครับก็คือคุณปัญญานั่นแหละฮะคุณปัญญานะครับชี้แจงครับบอกว่าไอ้รถคันดังกล่าวเนี่ยมีอาการพันโลงเนี่ยเป็นคนดูแลรับผิดชอบดูแลทั้งน้ำมันเครื่องน้ำมันเชื้อเพลิงทั้งหมด ก่อนจะใช้งานต้องดูแลกันก่อนไม่ว่าจะเป็นรถใหม่หรือว่ารถเก่าคนขับรถหรือผู้รับผิดชอบจะต้องเป็นคนตรวจสอบก่อนที่จะขับออกไปอยู่แล้วแต่คนที่ดูแลเองเนี่ยได้ขับรถจนน้ำมันเครื่องมันแห้งจนเครื่องเนี่ยมันไหม้ <รถ S 1> แล้วนอกอยู่ <รถ S 1> กับที่กกซึ่งคนที่ดูแลรถคันนี้นก,ก,ก็คือนักการพันลงคนนี้แหละเพราะมาขับรถแล้วถือเป็นหน้าที่ของเขาส่วนการลาออกของพันลงผมเองก็ยังไม่ได้อนุมัตินะ เพราะจะต้องตรวจสอบกันก่อนว่ามีภาระติดค้างอะไรกับทางราชการหรือเปล่าเขาได้ทำทรัพย์สินของราชการเสียหายหรือเปล่าส่วนการหักเงินเดือน,นยืนยันนะไม่ได้หักเงินเดือนใดๆทั้งสิน้นและเรื่องผ่อนจ่ายค่าซ่อมรถที่เหลือไม่เป็นความจริงเลยต,ตอนนี้พานโรงเนี่ย <คน S 2> ได้มาขอใบลาออกคืนแล้วแล้วยังมาทํางานตามปกติด้วยทั้งนี้รถรับส่งนักเรียนคันดังกล่าวเป็นรถเอกชนที่เอามาบริจาคให้รับส่งนักเรียน หลังจากเครื่องยนต์เสียหายมีค่าซ่อมประมาณสัก2 5 0 0 0หตอนนี้เจ้าของรถเนี่ยเขายินดีจ่ายค่าซ่อมไปทั้งหมดพร้อมกับย้ําอีกนะว่าผมไม่เคยหักเงินเดือนหรือให้ผ่อนใจแม้แต่บาทเดียวเอาฟังเสียงคุณปัญญาบ้างอีกมุมหนึ่งครับรถคันนี้นักการเป็นคนดูแลและผิดชอบทั้งน้ํามันเครื่องน้ํามันเบรกน้ามันเชื้อเพลิงทุกอย่างน้ํานะครับในการใช้งานก่อนใช้งานเนี่ยจะต้องดูแลก่อนแต่นะครับคนที่ดูแลเองนะครับ ได้ขับรถจนน้ำมันเครื่องมันแห้งจนมันเครื่องนะครับไม่น็อกอยู่กับที่นะครับจนเครื่องมันน็อกอยู่กับที่แล้วที่เขาอ้างว่ามีการเรียกเก็บเงินคือหักเงินเดือนไปเก้าพันห้าคือคือคือจริงไหมครับไม่ไม่ไม่จริงครับเขายื่นใบลาออกนะครับผมในฐานะนะครับหัวหน้าหน่วยงานเจ้าหน้าที่เนี่ยผมก็จะต้องตรวจสอบตรวจสอบก่อนว่าเขามีภาระผูกพันกับราชการหรือไม่ เขาได้ทาทรัพย์สินของทางราชการเสียหายหรือไม่นะครับตอนนี้ก็คือไม่ได้มีการหักเงินเดือนใดๆครับคือยังไม่ได้หัก9,500ยังไม่ได้หักครับแลวที่ว่าที่มีการเขามีผ่อนใจเดือนละ3,000 5เดือนเนี่ยไม่ไม่มีครับเขาเอาเอาไม่มีครับไม่มีใบลาออกยังไม่มีผลครับเขาขอใบลาออกคืนตั้งแต่เมื่อวานครับเดี๋ยวการเงินนะครับการเงินหรือเทศบาลสั่งแจกเงินเดือนแล้ว มันมีสลิปอยู่แล้วถ้าอยากได้หลักฐานว่าหักหรือไม่หักเนี่ยเดี๋ยวจะเอาให้ดูรถคันนี้นะครับมันเป็นรถเอกชนเ,เจ้าของเขาหรือมีคนใจบุญเขาจ่ายให้ก็ไม่เนี่ยครับคุณผู้ชมครับทีนี้แน่นอนครับผู้สื่อข่าวเองเนี่ยก็ต้องไปพูดคุยกับตางฝังของพี่หนึ่งกฤษณะอีกครั้งหนึ่งข่าวนี้พี่กฤษณะพูดด้วยน้าเสียงสั่นเครือนะครับแล้วบอกว่าตอนนี้เงินเดือนผมไม่ได้โดนหักแล้วถือว่าเป็นความผิดพลาดของผมเอง ผมไม่ได้ดูสลิปเงินเดือนส่วนรถคันนี้เป็นความรับผิดชอบอผมเองที่ผมไม่ดูแลรถต้องขอโทษทางเทศบาลด้วยขอโทษทุกทุกุกกฝ่าย,ยที่จะเป็นข่าวขึ้นมานะคือตอนเนี้ผมยอมรับเองคนเดียวอทําให้ทุกคนเข้าใจผิดกันไปหมดตอนนี้มีปัญหาอะไรละค่าซ่อมผมไม่ต้องจ่ายละขอโทษเทศบาลอีกครั้งหนึ่งนะที่ทําให้เป็นข่าวฟังเสียงดูครับตอนนี้เงินเดือนนยได้โดนหักไปครับตอนนี้เงินเดือนไ,ไ,ไ,อนนไม่ได้โดนหักครับคือเราไม่ได้ดู ครับ,รบผมความผิดพลาดของเองไม่ได้ดูแล้ว,ลว,วลลรถนี่ก็คือมันก็เป็นความผิดของผมด้วยครับคือไม่ได้ตรวจสอบก็ขอโทษด,ด้วยทางขอโทษเทศาบาลกับโทษทุกๆฝ่ายที่ให้ความช่วยเหลือแล้วที่ว่าค่าซ่อมอะไรเนี่ยก็ทางเจ้าของรถคือรถคันนี้เขาเป็นรถเอกชนก็ให้ทางโรงเรียนวิ่งเขาสงสารเด็กเขาก็เลยออกค่าซ่อมเองค่าซ่อมผมไม่ต้องจ่ายแล้วครับก็ขอโทษทางเทศบาลขอโทษท่านนายกขอโทษท่านรองประหลัดด้วยที่ว่าออกออกสื่อไปแล้ว ความผิดลาพมันมันอยู่กับผมเองไม่ได้อยู่กับทางทางต้นสังกัดคือเราเข้าใจผิดเข้าใจผิดเนี่ยครับนี่คือทางฝั่งของพ่อหนึ่งหรือพี่หนึ่งเนี่ยแกก็ออกมาพูดแบบนี้เสียงสั่นเลยนะคะวันนี้เนี่ยแล้วก็คือแกก็บอกว่าผมไม่ต้องจ่ายแล้วอ่าเจ้าของรถเป็นคนใจ่ายให้ใช้คําว่าผมไม่ต้องจ่ายแล้วผมไม่ต้องจ่ายแล้วคือหมายความว่าก่อนอันนี้ต้องจ่าย ถ้าฟังนะคะถ้าฟังแบบนี้นะอันนี้ไม่ได้ไปปากตามใครนะผมไม่ต้องจ่ายแล้วคำพูดแกว่าพอมีคําพูดคำนี้ผมไม่ต้องจ่ายแล้วค่ะผมไม่ต้องจ่ายแล้วเพราะเจ้าของรถเดิมเขาจะจ่ายให้ก็นั่นหมายเขาว่าถ้าไม่มีเจ้าของรถเดิมก็จะต้องเป็นผมจ่ายถูกไหมค่ะถ้าตีความถ้าตีความตามคําพูดนะฮะมันก็เนี่ยไม่ได้ไปกล่าวโทษใครนะค่ะอ้าวนะส่วนทําไมลุงถึง ตอนแรกพูดอย่างตอนหลังพูดอีกอย่างอันนี้ผมตอบไม่ได้เราตอบไม่ได้เราก็นำเสนอทั้งสองมุมให้ฟูมผู้ชมตัดสิน